มวดสวดที่สิปฏิธานาคาถายาเทวสันติวิหาละวาสินีทูเปคาเลภูติตาเลตาหิงตาหิงตาธรรมะธาเนนะภาวันตุปุชตาโสถิงกะโลนเตถาวิหาละมันทะเลเทะลาจะมัญชานวะนาวะเกนาวะกาจะพิกาโวสารามิกาอาณาปฏี อุป,ปาสป,ปกาขามาจะเทศานิข้ามาจะิสลาสัปปานะปูตาสุขิตาพาวันตุเตชาลพุชาเยปิจะกันทะสัมภาวะสังเสทชาตา,าทามูปป,ปาติกานิยากินังธรรมะวะรังปะกิจเตสัมพเพียปิทุขสัสกะรวณตุสังขยะธาตุจีลัง สตังธรรมูธรรมะธรรมะทาราจ่บุคลาสังโฆโหตุสัมมัตอยูสัมมัตโครวะอัตถายะจัหิตายะจัตอัมหีรักขัดอัมหีรักขัดตุสัมสัตธรรมูสัพเพปิธรรมะจายโนพุทธิงสัมปะพุทธิงสัมปาปุเนยเนยยามะธรรมมีอาริยปะ วัตติตปัสสนาหวนตุสเพปีปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทาลังปะเวฉันโตกาลีเทวปะวัิสตุอุทธิภาวายะสตานังสัมมิทังนิตุทีมีทนิงมาตาปิตาจัตตตาชังนินจังละขันตุอุตตะกังเฮวังธรรมะ เอวังธรรมีนะราชา누ปะชังละขันตุสัพพธาบทสวสดที่16บหกสวสดที่ว่าตาหุยยะยชนะคาถาทุกขปัตาจะนิทุกขาพยปัตาจะนิพยาโสกปัตาจะนิสโสกาหุนตุสัพพีปิปานิโนเอิตวาวะวตาจะอัมเหหิสัมปะตัง อุญญะสัมปทางสัพเพเทวมนุสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัปปติสิทธิยาทานังทัทนตุสัตททาทานังทัทันตุสัทายะสีสีลังลักขันตุสัพพาตาสัพพาธาภาวะนาภิละตาหนตุขันฉันตุเทวตาคตา วรสวดที่สิบเจ็ดสุ망ฆาลาคาถาโหนตุสัพพะโหนตุสัพพังสุม망ฆาลังลักขันตุสัพพาเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตะลังสัพพะโหนตุสัพพังสุม망ฆาลังลักขันตุสัพพาเทวตาสัพพะพุทธานุสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตะลังโหนตุสัพพังสุม망ฆาลัง ลักอันตุสภะเทวตาสภะสังฆานุภาเวนะสุตีวันตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพระปปตาปัญจการนันจายังพระลังอรหันตานันจเตชินะรักขังพานมิสัพัสสูสเพหพุทธาพระลปตาปัญจการนันจายังพระลังอรหันตานันจเตชินะรักขังวานมิสัพัสสุสเพห์พุทธาพระลปตาปัญจการนันจายังพระลังอรหันตานันจเตชินะรักขังวานมิสัพัสส สัพเพหุทธาภรปัตตาปัญจกานันจายังพลังอรันตาณจัตติชินาลักขังวัดมิสัพพสูสัพเพหุทธาภรปัตตาปัญจกานันจายังพลังอรันตาณจัตติชินาลักขังวัดมิสัพพสูสัพเพหุทธาภรปัตตาปัญจกานันจายังพลังอรันตาณจัตติชินาลักขังวัดมิสัพพสูสัพเพหุทธาภรปัตตาปัญจกานันจายังพลัง อรา,า,นานัจานจเตชนะรักขังพนธมสิสัพสูสัพีพุทธาวัลปตาปัญจการนันจยางพลังอรหตานันจเตชนะรักขังพนามิสัพสูสัพีพุทธาวัลปตาปัญจการนันจยางพลังอรหตานันจเตชนะรักขังพนามิสัพสูด้วยอนุภาพแห่งสัจจะนิพานอนุภาพ,หพแห่งความเพียรแน่นิสง แห่งการบูชาพระรตัตนใจด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปาลีและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีเกียรติข้าพเจ้าในมิคิามจวงและครอบครัวขอ้นจากความทุกข์ภัยทั้งหลายทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางลกและทางธรรมขอถวายขอถวายถวยทิพขอถวายททเทพเทวดาทั้งหลายผลอนุมโมทนาบุญในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อนโมทนาบุญแล้ว โทำน้อยพรให้แก่ข้าพเจ้าละบรรลัยความชวงและครอบครัวและวัตถุมงคลพะปิตจย,ยอดเสถีเหรียญยอดเสถีเหรียญไม้ครูปีหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งวางที่สามสิงตั้งขึ้นให้เปี่ยมเนินอนุภาพแห่งาภาพพาลีและจงสำเร็จกิการในเชโงส่วนข,ของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์จระหนีภาวนา ขอนอบน้อมถวายเป็นพุทธบูชารำบูชาสังฆบ,บูชาขอผลบุญนี้จงมีแจกผู้จิตศรัทธาร่วมส่วนนวลเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากลาชะภัยทั้งหลายทั้งปวงบรรจากความทุกข์กายทุกแก่ทั้งสิน้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในิหน้าที่การงานและน้าต่ออุปสรรคได้มาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยฐานะสาสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตตรวพิทุกพรชัยทั้ง4ีคืออายุวหน้าสุขาพร่าด้วยเถิดขออนุโมทนาบุญกับพ่อคอยย่อเศรษฐีทุกท่านด้วยเถิดขอจบกิจกรรมเพียนครั้งที่หนึนที่25บห้ามกราสองห้าหกแปดครั้งที่2ีครั้งที่23ของนายบุญริ์ผมจวงรหันเนอร์สองพิธบนี้ครับ